สี่ มือถือในงบ ห้าพัน บาทในเดือนพฤศจิกายน ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ หนึ่ง Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส ขนาดจอ หกจุดห้า นิ้ว การแสดงผล เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ใช้ One ยู แอล Android สิบสอง ขนาดกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเมกะไบต์ บวก สอง เมกะไบต์ กล้องหน้า ห้า ล้านเมกะไบต์ ใช้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์บวกกับที่สแกนลายนิ้วมือข้างเครื่อง ใช้ชิปเซ็ต Exynos แปดห้าศูนย์ Ultra Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สามารถเล่นเกมได้เป็นอย่างดี สงวนราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท อันดับที่สอง Realme ซี สามสิบห้า Realme ซี สามสิบห้า มีกล้องให้มา ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซล ความหนาของเครื่อง แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ให้แบตมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถเล่นเกมได้ตลอดทั้งวัน แถม fast charge สิบแปด วัตต์ มีขนาดจอ หกจุดหก นิ้ว สามารถกดเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ชิปเซ็ต Unisoc ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สงวนราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันดับสาม Oppo เอ หนึ่ง หก เค ขนาดจอ หกจุดห้าสอง นิ้ว ความชัดของภาพ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกสิบ พิกเซล มีกล้องหลัง สิบสาม ล้านเมกะไบต์ กล้องหน้า ห้า ล้านเมกะไบต์ ใช้ชิปเซ็ต Helio จี สามสิบห้า ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ สามารถเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้แรมมาที่ สาม กิกะไบต์ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ ให้มาพร้อมกับ Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มีแบตเตอรี่มากถึง สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์แถมกับสามารถชาร์จไวได้ถึง สิบ วัตต์ สงวนราคาที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับที่สี่ Infinix Hot ยี่สิบ หน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้ว จอภาพความชัด หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อยแปด พิกเซล กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน บวกกล้องหน้าอีก แปด ล้านเมกะไบต์ ใช้ชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ Ultra Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำที่ให้มา แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ มาพร้อมกับ เอ็กซ์ โอ เอส Android สิบสอง แล้วให้หน้าจอ เก้าสิบ เอฟ พี เอส สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล สงวนราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ